ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะที่มีโอกาสมาแบ่งปันพระคำของพระองค์นะคะ ค่ะพระคำของพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้นะคะอยู่ในพระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อที่2นะคะ จากพระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อที่2บอกว่า จงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ในความดูแลของท่านไม่ใช่ด้วยการฝืนใจแต่ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ด้วยการเห็นแก่ทรัพย์สิ่งของที่ได้มาโดยทุจริตแต่ด้วยความเลื่อมใส ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ พระธรรมเล่มนี้นะคะ1เปโตรนี้ผู้ที่เขียนพระธรรมเล่มนี้ก็คือเปโตรซึ่งเป็นสาวกของพระเยซู เขียนถึงใครคะเขียนถึงคริสเตียนที่กระจัดกระจายอยู่ในแคว้น ต่างๆในเอเชียไมเนอร์ซึ่งปัจจุบันเป็นประเทศ ตุรกีนะคะ จุดประสงค์ในการเขียนนะคะเขียนจดหมายนี้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งและกำลังใจให้กับคริสเตียนที่เจอการทดลอง นะคะเจอการทดลองเจอการข่มเหงนะคะ ได้ให้ คริสเตียนนี้ ที่จะเผชิญการข่มเหง ได้ผ่านพ้นไปได้ให้รู้ว่าพวกเขาก็เป็นพวกที่พระเจ้าเลือก ให้เขาได้ อยู่ในความหวังอยู่ในความทุกข์ยากให้เขามีความสุขได้ด้วยความหวังที่มีในพระคริสต์นะคะ ในพระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อที่2ที่ได้อ่านไปนี้ก็จะเน้นย้ำไปถึงผู้เลี้ยงแกะ ผู้เลี้ยงแกะของพระเจ้านะคะ พูดถึงผู้เลี้ยงแกะของพระเจ้า ทำไมการเป็นผู้เลี้ยงแกะของพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญ นะคะ มีเหตุผลอยู่3ประการนะคะประการที่1บอกว่าเป็นคำสั่งของพระเยซู นะคะ เป็นคำสั่งของพระเยซูถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ สำคัญมากนะคะ สำคัญยังไงนะคะ พระเยซูได้เปรียบเทียบผู้เชื่อเป็นแกะของพระองค์ เป็นแกะที่พระองค์ทรงรักและพระองค์ทรงห่วงใย เป็นแกะของพระองค์นะคะ ลักษณะของแกะ แกะเป็นสัตว์ที่น่ารักนะคะ เป็นสัตว์ที่ไม่ดุร้าย เวลาแกะอยู่ก็อยู่เป็นฝูง สายตาสั้น นะคะเพราะฉะนั้น แกะจะต้องมีผู้นำ ที่จะนำเขาไป และแกะก็เดินตามเป็นฝูงนะคะ เขาจะไปเองไม่ได้ ก็อันตรายมาเขาก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ค่ะ มีลักษณะ เป็น แกะที่อ่อนโยนบริสุทธิ์ไร้เดียงสานะคะ และผู้เลี้ยงก็จะนำเขาไป หาอาหารนะคะ จากพระธรรมมัทธิวบทที่9ข้อ36บอกว่าเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นประชาชนก็ทรงสงสารเขา ด้วยเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่งดุจแกะไม่มีผู้เลี้ยงนี่คือพระทัยของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงรัก ทรงห่วงใย ทรงสงสารเวลาพระองค์เห็นประชาชนก็เป็นเหมือนแกะไม่มีผู้เลี้ยง ด้วยพระทัยของพระเยซูคริสต์ที่เต็มไปด้วยความรักนี้นะคะ ทำให้ พระองค์ บอกว่าแกะต้องมีผู้เลี้ยงเป็นคำสั่งที่สำคัญที่พระเยซูสั่ง ให้ผู้เลี้ยงดูแลแกะของพระองค์ เหมือนที่พระองค์ได้ทรงรักเหมือนที่พระองค์ได้ทรงห่วงเหมือนที่พระองค์ได้ทรงสงสารนะคะเพราะพระองค์ไม่ต้องการให้แกะของพระองค์สักตัวหนึ่งได้รับอันตรายนะคะและมีเหตุผลประการที่สอง นะคะ เพราะว่าเป็นคำสั่งที่สำคัญ สำคัญยังไงนะคะประการที่หนึ่งเป็นคำสั่งของพระเยซูก็สำคัญประการที่สอง บอกว่าสำคัญสำคัญยังไงเพราะว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน ทำไมบอกว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะ จากพระธรรมลูกาบทที่5บทที่15ข้อ4ถึงข้อที่5นะคะมีอยู่ที่จอที่นั่นนะคะ อ่านพร้อมกันนะคะอ่านพร้อมกันค่ะ ในพวกท่านมีคนใดที่มีแกะ100ตัว และตัวหนึ่งหายไป จะไม่ละ99ตัวนั้นไว้ที่กลางทุ่งหญ้า และไปหาตัวที่หายไปนั้น จนกว่าจะได้พบหรือเมื่อพบแล้วก็ยกใส่บ่า แบกมาด้วยความเปรมปรี นะคะ อันนี้ นี่คือพระทัยของพระเยซู สมมุติว่าพี่น้องมีลูก ถ้าลูกของพี่น้องหายไปจะทำยังไงวิ่งไปอย่างเร่งด่วนหรือเปล่าหรือบอกว่าอีก2 วันค่อยไปตามหาอย่างนั้นหรือนะคะจริงๆพระทัยของพระเยซูคริสต์ถือว่านี่เป็นเรื่องเร่งด่วน พระองค์ทรงยกคำอุปมาขึ้นมาในเรื่องมีแกะ100ตัว นะคะ ผู้เลี้ยงต้องรู้ว่า มีแกะกี่ตัวก็คือต้องนับว่ามีแกะกี่ตัวที่นี่ที่พระเยซูยกตัวอย่างมามี100ตัว นับไปนับมา หายไป1ตัว เมื่อหายไป1ตัวผู้เลี้ยงจะต้องตามหาทันที นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ไปตามหาได้รับอันตรายที่ไหน ไม่ทราบไม่ได้ผู้เลี้ยงต้องรับผิดชอบ แกะหนึ่งตัวก็ต้องแบกกลับมาด้วยความยินดีนะคะ มีเพลงที่เคยร้องนะคะ เป็นคนชอบร้องเพลงก็เลยชอบยกตัวอย่างเพลง ขอร้องเป็นเพลงแต่ร้องไม่ยาวนะคะบอกว่าแกะหนึ่งตัวลงหายไปและผู้เลี้ยงแสนเสียดายจึงออกตามตัวภูเขาและลำเนาไพรแกะทั้งหลายเขาทิ้งไว้และออกตามหาแกะนั้นเมื่อพบแล้วแบกกลับมาด้วยความยินดี มีต่อจากนี้อีกนะคะแต่ร้องแค่นี้นะคะ ผู้เลี้ยงตามหา แกะนั้นให้พบและก็แบกกลับมาด้วยความยินดีบอกว่าแผ่นดินสวรรค์ชื่นชมยินดีสักแค่ไหน เมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับใจนะคะ ค่ะ แล้วก็ผู้เลี้ยง ก็ต้องดูแลแบกกลับมาด้วยความยินดีนะคะจริงๆแล้วแกะก็มีความแตกต่าง เวลามองแกะที่ในรูปภาพนะคะ เห็นแล้วเหมือนแกะจะเหมือนกันหมด พี่น้องคิดอย่างนั้นหรือเปล่า คิดว่าเหมือนกันหมดสวยเหมือนกันแต่จริงๆแล้วแกะก็มีความแตกต่างนะคะแกะก็มีอายุของแกะนะคะ สัตว์แต่ละอย่างก็มีอายุไม่เท่ากันนะคะแกะมีอายุประมาณ10 ถึง 12 ปีนะคะ แต่ละตัวก็มีความแตกต่าง บางตัวก็แข็งแรง บางตัวก็อ่อนแอ นะคะเพราะฉะนั้นผู้เลี้ยงต้องดูให้ทั่วถึง ตัวไหนป่วย ก็เยียวยาตัวไหน อ่อนแอก็ดูแลรักษานะคะ ต้องให้แกะมีสุขภาพที่แข็งแรงเสมอนะคะ และก็ ให้สุขภาพดี พระคำของพระเจ้าสักสดุดีบทที่23ข้อที่2บอกว่า พระองค์ ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด นะคะ อาหารอย่างดีที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้แกะของพระองค์ นะคะเป็นอาหารอย่างดี เป็นอาหารที่ ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สิ่งที่เป็นอาหารที่ดีเป็นพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ พระคำของพระเจ้าเสริมสร้างกำลังเรี่ยวแรงให้กับผู้เชื่อที่จะรับกำลังและสุขภาพ แข็งแรงนะคะและเหตุผลประการที่3นะคะบอกว่า เป็นคำสั่งของผู้รับนะคะ จากพระธรรมที่อ่านไปบอกว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของพระเจ้า เป็นคำสั่งประการที่1เป็นคำสั่ง ของพระเยซูประการที่2เป็นคำสั่งที่สำคัญและประการที่3เพราะเป็นคำสั่งของผู้รับใครคือผู้รับคำสั่งนี้นะคะ คำสั่งที่พระเยซูสั่งและจากยอห์นบทที่21ข้อ15ถึง17นะคะ ยอห์นบทที่21ข้อ15ถึง17นะคะพี่น้องอ่านพร้อมกันนะคะ เมื่อพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่า ซีโมนบุตรยอนเอ๋ยเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือเขาทูลพระองค์ว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเราเถิดนะคะ ในข้อที่16บอกว่าพระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สองว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยเจ้ารักเราหรือเขาทูลตอบพระองค์ว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะพระองค์ทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์ตรัสว่าจงดูแลแกะของเราเถิด และในข้อที่17พระองค์ตรัสกับเขาว่า เป็นครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยเจ้ารักเราหรือ เปโตรก็ทุกข์ใจที่พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สาม ว่าเจ้ารักเราหรือเขาทูลว่าพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงแกะของเราเถิดนะคะถ้อยคำของพระเจ้าวันนี้ที่ตรัสกับเปโตร ก็ตรัสกับผู้เชื่อทุกคนที่รักพระองค์นะคะผู้เชื่อทุกคนที่รักพระองค์เมื่อรักพระองค์พระองค์บอกว่าจงเลี้ยงแกะของพระองค์เถิด นะคะ และตรัสกับ เราทั้งหลายเช่นเดียวกันนะคะว่าเมื่อเรารักพระองค์ ให้เราเลี้ยงแกะของพระองค์ เลี้ยงแกะของพระองค์ก็เลี้ยงด้วยความรัก เลี้ยงด้วยการเอาใจใส่ เลี้ยงด้วยการ ดูแลนะคะไม่ให้แกะได้รับอันตราย นะคะ และก็ อธิษฐานเผื่อแกะที่อยู่ในความดูแลของท่าน อธิษฐานเผื่อแกะที่อยู่ในความดูแลของเรานะคะและก็เลี้ยงดู ด้วยความ เต็มใจ เต็มใจไม่ใช่ด้วยการฝืนใจ หรือว่าเลี้ยงแบบขอไปทีแต่ว่า พระองค์บอกว่า เลี้ยงแกะของพระองค์ก็เลี้ยงให้ดีที่สุดนะคะ เลี้ยงด้วยความเต็มใจไม่ใช่ด้วยการฝืนใจ หรือว่าเลี้ยงเพื่อ รับ สิ่งตอบแทนบางอย่างไม่ใช่นะคะแต่ว่าเลี้ยง ด้วยหัวใจที่ว่ารักพระเยซู รักพระเยซูยังไงก็เลี้ยงดูลูกแกะของพระองค์ตามที่พระองค์ทรงสั่งและพระองค์ทรง สั่งไว้นะคะ เพราะว่าวันหนึ่ง พระผู้เลี้ยงใหญ่จะเสด็จมานะคะพระผู้เลี้ยงใหญ่ ที่เป็นเจ้าของแกะจริงๆนะคะจะเสด็จมาและ นำอะไรมาให้คะผู้เลี้ยง ที่ เลี้ยงดูแกะของพระองค์ ได้รับศักดิ์ศรี เมื่อพระผู้เลี้ยงใหญ่เสด็จมาเป็นศักดิ์ศรีที่ไม่รู้ร่วงโรยเลยอาเมนไหมคะ อาเมนค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ